สวัสดีครับผม วันนี้
เปิดไฟหน่อย
เปิดไฟบ่ มีไฟบ่
มี
ครับผม เห็นแต่มือพ่อนอนนะครับผม นี่ โอ้ มีไฟ <laughs> ผลงานคืนนี้ครับผม <laughs> นี่
เดี๋ยวเอามาโชว์อีก
โอ้ ได้เขียด ได้เขียดเว้ย นี่
ขนาดเฮ็ดเล่นๆ ได้นี่
เออ
เฮ็ดเล่นๆ ได้นี่
ป๊าดเด็ก
แป๊บเดียวนี่
ป๊าด เด็กกบเด้อ
กินแกงกบแล้วมันนบจะเกาะ
เดี๋ยว ถ่ายรูปหน้าปกไปก่อน เออ เออ เด็กกบผม โอ้โห บักเอฟหนึ่งเนี่ย บักเอฟหนึ่ง
ขั่วด้วยนี่ ผัดเผ็ด
เออ
นี่คือลวกก่อนก็ปิ้ง
โอ้
ตำส้มตำแซ่บ
สุดยอด สุดยอด วันนี้อยู่ที่เถียงนาน้าแตครับผม
กบตัวนี้มีปิ้งคือกันเนาะ
เออ ถ่ายไปก่อน
ไข่เหรอ
ถ่ายหน้าปกไว้ให้ก่อน ถ่านเอาไป ถ่านเอามาเฮินและถ่านนะ มันย่างหมูอยู่เฮิน
อะไรอยู่
ถ่านทำเบิดแล้วบ่พ่อ ถ่านอยู่เฮินคู่บ่วะ
ดูถ่าน
เบิ่งมึงเนาะ มันได้ถ่านอยู่บ่
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค
ได้ การเลยนี่
ยอด
ถ่านละ ถ่านละ
ถ่านก่อน เดี๋ยวลวกอันนี้ก่อน ต้มน้ำก่อน ใส่น้ำหลายใช่ปะ น้ำร้อน ใส่น้ำน้อย
อันนี้เรา วันนี้เราไม่สนใจฟ้าร้องนะครับผม
เรียกว่าไลฟ์สด ฟ้าเรียก
ฟ้าเลื่อมเราไลฟ์สด
ฟ้าเลื่อมไลฟ์สดได้ อย่างนี้
ไม่ได้นะครับผม อันนี้ ไอ้ตัวเอฟตัวหนึ่งก็โอเคแล้วนี่ โอ้ มันมีไฟเว้ย เออ กล้องอันนี้มันแจ๋วดีเว้ย เออ โอเคเว้ย เออ ภาพเจ้าแจ๋วบักคักเลยวะ
แจ๋วบักคักวะ
แจ๋วบักคักเลยวะ โอ้ ยังแจ๋วเลยเว้ย
เดี๋ยวตำบักหุ่งมัน
ภาพแจ๋ว
ตำบักหุ่งกับ
หุ่งทางคุณก็ได้
ทางคุณวะ
อันนี้ก็มีการเผาถ่านนะครับผม ฝนมันจะตกตอนนี้ ฝนมันจะตกเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนมันสิตกอยู่ แต่ว่าก็ลมก็โอเคอยู่ เมนูวันนี้ ปิ้งเขียดบ่เฮา
ปิ้งเขียด
ปิ้งเขียดตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่งส้มตำ
ปิ้งเขียดส้มตำนะครับ
ปิ้งเขียดส้มตำ
ปิ้งเขียดกับส้มตำ โอ้ บ่ได้เขียดมาหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เขียดเพิ่น ได้เขียดกับกบเด้อนี่ มื้อนี้ บรรยากาศฝนตก ตอนนี้อยู่เถียงนานาแตนะครับผม เราอยู่กับสปอตไลท์ดวง <laughs> คันเบิดฮอดเที่ยงคืนนี่เบิดเลย แสงอันนี้ฮอดเที่ยงคืน เราก็อยู่กับแบต หม้อแบตเรานี่แหละ
ทีแรกก็จะไลฟ์สิหรอ
ไลฟ์ไม่ได้ ฟ้าฮ้องเนาะ ฟ้าฮ้อง มันถ้าเน็ตมันเบิดก็จบเด้ จะไม่ได้กบใช่เลย นั่นลงบีบ่ เออ
สองตัวได้ตัวเดียว
ถ้ามันฝนตกอีกเนี่ย กบละอ้อหลายอยู่เลยนะ
หลายหลาย นี่แหละ นี่หลาย
ถ้ามันตกไม่แห้งนะ ได้หลายเลยมื้อนี้นะ
เขียดนา เขาจับไปเขียดนาอย่างเดียว จับไปเขียดนา
อันนี้ครับผม ปิ้งเขียดนากันนะครับ ปิ้งเขียดนากินกับตำมะละกอนะครับผม สุดยอด
ก็เปิดไฟให้เนาะ เห็นอยู่
โอ้ย
แมงเม่าหลาย
แมงเม่ายุมหัว
นี่รอบดึก ยังบ่ดึกเนาะ 3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่ม ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
เมา เมาหลายไหม
เรื่องเมาน้อย
มันสิออกมื้อนี้แหละ เขียดน้อยมันหยังกะ
เนาะ
เลยดังฮึมฮัมฮึมฮัม
เพราะว่าฝนละตกแฮงอยู่มื้อนี้
สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้คนครับ
ผม
สบายดี FC แม่นพี่น้อง ลืมแล้ว พี่น้องสปป.
ทาง
ลาว ฝั่งซ้ายเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ วันนี้หมูน้อยครับนี่ หมูเขียว
หมูเขียว
กับปิ้งเขียดนาครับ ปิ้งเขียดอีโม่
ดูนะครับ วันนี้
ผมไปเอาแป๊บเดียว
วันนี้น่าจะได้จะสามคลิปแหละนี่
แต่ถ่ายตัวนั้นตอนที่แรกนะ ถ่ายได้ 5 นาที แล้วมันเด้งออก เมมเต็ม
เมมเต็ม มันถ่ายไปได้ ลบข้อมูลออกแล้ว
ส้มตำ ส้มตำโบราณครับ
วันนี้ฟ้ามีฮ้องแฮงโอเคอยู่แล้ว ตำส้มตำกับแมลงเม่านะครับผม
บ่ต้องจักคักนะ เพราะว่าตำหุ่ง
ตำหุ่งลาว
เมานำ
เฮากินแมงเม่ากับตำหุ่งไปเรื่อยๆ
แมงเม่า
เมาเลยเนาะ เมาแมงเม่าแล้วเบิ่งเอาเนาะ
สู้มีด ตำหุ่งอันนั้นน่ะตอนใหญ่เลยเนาะ
นี่ เบิ่งนะครับผม เบิ่งนะครับผม ตอนนี้กำลังจะปิ้งเขียดกินกับตำมะละกอนะครับผม
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน
โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ คน
เสียงธรรมชาติเนาะ
ว้าย สุดยอดเด้อ
ฮ้องท่าฝนอยู่เลย
สุดยอดเด้อ สุดยอดเด้อ
เสียงเขียดนา
สุดยอดเด้อ นี่ปุ่น พากระแตกปวบเลย ตำบักหุ่งใส่กับเขียดนาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
สุดยอดนะ
ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปมื้ออื่นพุ้นเด้อ มื้อเดียวบ่ได้โหลดดอก
โหลดบ่ได้นะ คันบ่ไปไวไฟเพิ่นสิ
มาเด้อ พ่อใหญ่ซ่านเด้ย ปิ้งเขียดเด้อเฮา
กบเด้ กบปิ้ง กบ
คันนอนไม่หลับกินปิ้งเขียดเด้อ
ปิ้งเขียดปิ้งกบ ชีวิตบ้านนอกเนาะ หาของกินไม่ต้องซื้อ
นี่ดีเนาะ
แม่น เขาปลูกไว้เบิดเนาะ ปลูกไว้ทุกอย่างนะ มะนาวก็มี มะกรูดก็มี ผักมีหมด
อาหารตามธรรมชาติ
ตำหลายมันสิบ่แซ่บ
หัว
พอละ
เอาไว้ละ นี่มันก็ใส่ตู้เย็นไป เดี๋ยวรอนะครับผม เดี๋ยวรอดูพ่อน้องจะตำมะละกอแล้วก็ปิ้งเขียดนา ปิ้งเขียดนานะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอลงคลิปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย